สวัสดีครับช่องห้องพระครับห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ ค่ำคืนนี้ฮะ เรา มาพูดคุยกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะนอนกันนะครับโดยหัวข้อที่จะพูดคุยกันเนี่ย สั้นๆแต่คิดว่ามีบางท่าน สงสัยอยู่ซึ่ง เรามัดรวมอยู่ในคลิปนี้ในหัวข้อที่ ถือเป็นคำถาม3คำถามที่ เป็นคำถามสำหรับคนที่มาสวดใหม่หรือหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ ผมใช้แนวคิด ไอเดียหรือ แนวทางของตัวเองในการตอบคำถามนี้นะครับ โดยใช้ จากการสังเกต จากการฟังครูบาอาจารย์มานะครับหัวข้อที่ว่านั้นก็คือ 1. สวดจักรพรรดิ สวดเร็วหรือสวดช้า 2. สวดจักรพรรดิ ออกเสียงหรือไม่ออกเสียง 3. สวดจักรพรรดิพนมมือ หรือไม่พนมมือนะครับ สำหรับ3หัวข้อนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังพอเห็นผ่านหูผ่านตาว่า มีการคอมเมนต์ถามหรือมีคนสงสัยในเรื่องนี้อยู่นะครับซึ่งสำหรับตัวผมเองที่ กลางปีนี้ก็ ถือว่าได้ฝึกสวดมาครบ3ปีนะครับก็ ถือว่าผ่านการ ฝึก ลองผิดลองถูกมาพอสมควรนะครับดังนั้น ข้อแรกเลยถามว่าสวดจักรพรรดิสวดเร็วหรือสวดช้า ต้องบอกอย่างนี้ว่าสำหรับการสวดจักรพรรดิ สวดเร็วหรือสวดช้าหรือจังหวะการสวดสปีดการสวดความเร็วเนี่ยนะไม่ได้มีข้อจำกัด ที่ จะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าควรทำแบบไหนสำหรับ ให้สังเกตอย่างนี้นะฮะสังเกตจาก การสวดของหลวงตาม้าหรือ คลิปเสียง คลิปวิดีโอการสวดที่ทางวัดเปิดก็มีสังเกตดูนะครับว่ามี เรียกว่าจังหวะความเร็วช้าต่างกันไปซึ่งทีเนี้ยหากเราจะเอากฎเกณฑ์ ตามมาตรฐานของวัดเนี่ยนะครับก็อาจจะ บอกว่าการสวด ที่เหมาะสมไม่ได้บอกว่าต้องสวดนะครับที่เหมาะสมกับการสวดตาม ให้พร้อมเพรียงกับทางวัดก็อาจจะเป็นการสวดที่มีจังหวะที่พอดีพอดี ฟังแล้วเพลินสวดแล้วเพลิน สวดแล้วสบายๆรู้สึกไม่เคร่งเครียดไม่บีบรัดไม่ เร่งรัดตัวเองจนเกินไปไม่ทำให้ตัวเองเกิดความเกรงเกิดความเครียดคือเราอาจจะได้ยินใน จังหวะการสวดประมาณนี้คือนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาอาจจะเห็นว่า ความเร็วหรือสปีดของการสวดจะประมาณนี้หรือบางครั้งเราอาจจะเห็น เร็วขึ้นมาอีกนิดหนึ่งจากจังหวะเมื่อกี้ หรือบางครั้งเราอาจจะเห็นบางท่านก็จะสวดช้าและเติมทำนองการสวดของตัวเองเข้าไปเพื่อให้เกิด ความไพเราะเกิดความรู้สึกอิ่มเอิบอิ่มใจเข้าไปดังนั้นเนี่ยนะครับ คำถามที่บอกว่าควรสวดเร็วหรือสวดช้าให้พิจารณาอย่างนี้ครับว่า หลวงตาท่านก็เคยตอบหลายครั้งนะครับว่าให้สวดเนี่ยนะครับให้ภาวนาเหมือนกับที่เวลาเรา ร้องเพลงเวลาเราฟังเพลง จังหวะแบบไหนที่เรารู้สึก มันพอเหมาะพอเจาะกับตัวเองพอเหมาะพอเจาะกับตัวเองแบบไหนคือ เป็นจังหวะที่เราเกิดสมาธิ สังเกตไหมครับว่าบางคนฮะ ฟังเพลง ช้าในการอ่านหนังสือในการทำงานในการทำข้อสอบในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยรู้สึกว่า มีสมาธิ แต่บางคนรู้สึกว่า ง่วงรู้สึกเนิบนาบ ฟังแล้วรู้สึก อยากจะนอนเหมือนเวลาเราขับรถ บางท่าน ก็ชอบ จังหวะพอประมาณหรือจังหวะปานกลางก็รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะแล้วก็ผ่อนคลายดี แต่บางท่าน ก็อาจจะรู้สึกว่า เพลงที่เป็นจังหวะที่เร็วหน่อยหรือเป็นจังหวะที่ ทันกับใจตัวเองที่ อยากจะให้เป็นจังหวะที่ค่อนข้าง มี ความรวดเร็วขึ้นสักนิดก็รู้สึกว่าเกิดสมาธิมากกว่า ดังนั้นครับ จังหวะการสวดของแต่ละคนจึงต้องวัดว่าเรารู้สึกเกิดสมาธิ เกิดกำลังเกิดความรู้สึก เบาสบายในจังหวะแบบไหนอย่างที่ผมบอกครับเปรียบเทียบกับการที่คุณฟังเพลงนั่นแหละ สำหรับผมเองเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการสมาธิมากๆสมาธิมากๆผมก็จะเลือกฟังเพลงช้าๆเพลงเนิบนาบ แม้กระทั่งผมขับรถผมก็ชอบฟังเพลงช้าๆนะครับเพลง สบายๆดังนั้นเวลาผมสวดผมก็จะเลือกสวด ที่กำลังพอดีไม่เร็วจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไป แต่บางครั้งถ้าผมสวดในเวอร์ชั่นที่ผมอยาก ทำสมาธิและรู้สึกว่าอยากทำสมาธินานๆผมก็จะเลือกสวดจังหวะที่เร็วขึ้นมาหน่อย เปรียบเทียบได้กับเพลงที่มีจังหวะขึ้นใหม่นิดหนึ่งจากเพลงช้าที่อาจจะเป็นลักษณะแบบแจ๊ส ก็ขึ้นมาเป็นป๊อปหน่อยอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ พอเป็นป๊อปหน่อยผมก็จะรู้สึกว่าผมก็จะสวดได้นานขึ้น ตอนที่สวดตอนเช้ากับตอนกลางคืนเนี่ย ผมจะเลือกเป็นแบบป๊อปก็คือขึ้นมีความเร็วขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าสำหรับ ผมอยากจะสวดแล้วปล่อยตัวเองหลับเลยผมก็เลือกเป็นแจ๊สสวดก่อนนอนไปดังนั้นนะฮะ เลือกในแบบที่ตัวเองแล้วให้วัดผลจากตัวเองว่าแบบไหนที่ รู้สึก อันนี้มีสมาธิแล้วรู้สึกจิตมันดำดิ่ง รู้สึกว่า เกิดความรู้สึกปิติอะไรบางอย่างอันนั้นแบบนั้นก็ถ้ามันใช้ได้แบบตัวเองก็เอาแบบนั้นแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากจะให้จิตมันได้พักให้มันผ่อนคลายก็ช้าๆ แบบที่ เหมือนที่เราต้องการให้จิตเรามันค่อยๆชะลอ ให้มันเบาให้มันสบายไปนะครับดังนั้นข้อนี้คือเลือกได้เลยไม่มีข้อกำหนดว่าช้าหรือเร็วแต่วัดที่ผลของการสวดของเราเองนั่นเองนะครับข้อที่2คือ เราสวดแล้วต้องออกเสียงหรือไม่ออกเสียง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามบ่อยครั้งได้ยินบ่อยครั้งจากที่มีคนถามหลวงตา จริงๆแล้วการสวดเนี่ยครับ เหมือนข้อหนึ่งเลยวัดที่ความเพลินความเบาความสบายและการสวดนั้นเป็นคำภาวนาดังนั้นหากคุณ รู้สึกสะดวกใจในการออกเสียง รู้สึกออกเสียงแล้วก็ เป็นสมาธิรู้สึกว่าจิตมันไปจับที่เสียงตัวเองรู้สึกว่าอยากจะสวดเพื่อเอาเสียงเนี่ยถวายเป็นพุทธบูชา ก็เลือกเป็นออกเสียง แต่ทีเนี้ยสำหรับบางคนหรือบางสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่เหมาะกับการออกเสียงเช่นเราไปสวด ขณะที่เราอยู่กับผู้คน สวดในขณะที่เราไปวัดที่มีคนมากๆการออกเสียงเนี่ยก็มีข้อเสียอยู่ที่ว่าคนก็จะมองว่า เราแปลกๆที่มันเสียไปกว่านั้นคือคนก็จะปรามาสว่า การสวดแบบนี้ มันผิดแผกอะไรหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าคนก็จะปรามาสไป เป็นทอดๆแล้วอาจจะไปถึงครูบาอาจารย์เราได้ดังนั้นการเลือกที่จะสวดไม่ออกเสียงอาจจะเหมาะสมกับสถานการณ์หรือสถานที่แบบนั้น สำหรับการสวดและผลของการออกเสียงหรือไม่ออกเสียงเนี่ยนะครับต่างกันตรงไหนก็อย่างที่บอกเลยครับว่า หากวัดที่ว่าเราสวดแล้วเราเกิดสมาธิ เกิดความเบาสบายเกิดความแน่วแน่แค่ไหนบุญวัดจากตรงความเบิกบานความสบายใจและการทำอย่างมีคุณภาพไม่ได้วัดที่ พละกำลังหรือการส่งเสียง ไม่ได้วัดกันที่ระยะทางแต่วัดกันที่คุณภาพดังนั้น คุณ ดูความเหมาะสมว่าแบบไหนมันเหมาะสมสำหรับบางคนอาจจะ ใช้การสวด แบ่งเป็นประเภทต่างๆเช่นตอนที่เราจะภาวนาที่บ้านแน่นอนว่าเราสามารถออกเสียงได้อยากจะออกเสียงและใส่ทำนองที่ไพเราะได้แต่เมื่อเราไปอยู่ข้างนอกบ้านในที่ที่มีคน เราต้องไปอยู่กับผู้คนอยู่ในสังคมและเราอยากจะสวดเพื่อเบนกระแสบางคนเนาะเวลาอยู่กับสังคมตรงนั้นก็รู้สึกว่ามันหงุดหงิดในใจก็อยากจะเอาบทสวดเนี่ยมาเป็นตัว รองรับหรือเบนกระแส หรือป้องกัน กิเลสที่เกิดขึ้นในใจความขุ่นมัวในใจเราก็สูดหายใจขึ้นเข้าลึกๆแล้วก็ สวดออกมาในใจ การที่เลือกสวดออกมาในใจตรงนั้นก็อาจจะเหมาะสม และก็เกิดเป็นกุศลมากกว่าลองเปรียบเทียบและวัดกันดู ลองให้คุณลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณรู้สึกหงุดหงิดในใจตอนที่เรากำลัง ต่อแถวเพื่อชำระเงินแล้วก็มีใครสักคนหนึ่งแทรกเรามาเราก็อยากจะเบนกระแสเราอยู่ๆเราจะนะโมพุทธายะระหว่างที่เราต่อแถวแน่นอนว่า เขาจะมองว่าเราไม่ดี ไม่ปกติเขาจะมองว่า ถ้าเขาจำได้ว่ามันคือบทสวดอะไรเขาก็จะไปมองว่าบทสวดนี้ พิสดารอะไรหรือเปล่าเขาจะมองว่าคนที่สอนพิสดารหรือเปล่าดังนั้น อาจจะต้องเลือก ใช้วิธีการ สูดหายใจเข้าลึกแล้วก็ นะโมพุทธายะในใจหรือแค่สัพเพพุทธาสัพแผ่ให้เขาไปในใจดีกว่าดังนั้นคำตอบในข้อ2คืออยู่ที่สถานการณ์และดีทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเรา ทำให้ได้คุณภาพแค่ไหน สุดท้าย คำถามที่3ก็คือสวดแล้วต้องพนมมือหรือไม่พนมมือ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าการที่เราสวดมนต์เนี่ยนะครับสวดมนต์ หากยกเรื่องของการสวดเพื่อการ ทำ สมาธิภาวนาแล้วนะครับหนึ่งอย่างที่เรารู้ ตรงกันเห็นตรงกันคือเราอยากจะสวดเพื่อปฏิบัติบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอะไรก็ตามเนี่ยครับแน่นอนว่าเราก็จะระลึกว่าอยากจะมอบสิ่งที่ เป็นเครื่องเคารพที่สุดเช่นเราอยากจะจุดธูปจุดเทียนบูชาอยากถวายดอกไม้มาบูชา เราอยากจะทำในสิ่งที่ดีสุดเพื่อแสดงออกว่าเรา ให้ความเคารพศรัทธากับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ อย่างมากที่สุดนะครับดังนั้น เราก็จะระลึกว่าเอาอย่างน้อยเราตอนสวดมนต์เราก็ต้อง พนมมือใช่ไหมครับแต่ทีนี้ หากเรา จะมา ตั้ง คำถามกันว่าแล้วเราควรจะพนมมือ ในการสวดตลอดไปไหมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าในการสวดจักรพรรดิซึ่งเรา พูดกันเสมอว่าเราสวดเพื่อเป็นการภาวนาดังนั้นการภาวนาแต่ละครั้งเนี่ยระยะเวลาในการภาวนานาน ดังนั้น เราจะสังเกตจากครูบาอาจารย์จากหลวงตาเวลาที่ท่าน สวดในช่วงที่สวดแบบเต็มสูตรสวดที่เริ่มต้นด้วยการถวายชีวิต สมาทานไปจนถึงขอขมาคาถาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูอะไรเนี่ยท่านจะพนมมือ แต่เมื่อ ถึงช่วงที่ท่านจะ สวดจักรพรรดิหรือบทคาถาพระมหาจักรพรรดิท่านก็จะเลือก กำพระในลักษณะของการที่เอามาสมาธิข้างล่างหรือกำไปที่มือ แบบนี้หรือเป็นแบบนี้ ดังนั้นการที่เราจะ มาตั้งคำถามแบบนี้เราอาจจะ ตอบคำถามง่ายๆว่าเราก็ไปดูครูบาอาจารย์เราว่าเราทำแบบว่าท่านทำแบบไหนท่านพนมมือตอนไหนท่านเอามาเพื่อกำพระตรงไหน ส่วนตัวผมนะครับผมก็แน่นอนว่าตอนที่อธิษฐานตอนที่สวดบทต่างๆสวดบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผมก็จะพนมตั้งนะโมสามจบผมก็จะพนมและผมอธิษฐานเมื่อถึงบทสวดจักรพรรดิเมื่อผมรู้ตัวว่าผมจะ ภาวนาเป็นระยะเวลาที่พอสมควรและการพนมแบบนี้อาจจะทำให้ เมื่อยไม่สะดวก กายสะดวกใจนักผมก็จะเอามาลงมาที่หน้าตักแล้วก็ กำไว้แบบนี้ นะครับแล้วผมก็จะสวดไปเรื่อยเมื่อถึงตอนสัพเพผมก็จะยกมือมาเพื่ออธิษฐานแล้วก็บูชาพระและแผ่บุญอีกครั้งอันนี้เป็นแนวทางส่วนตัวของผมนะครับแต่ถ้า อยากจะให้มั่นใจ แล้วก็รู้สึกลังเลใจก็ให้ไปดูคลิปของหลวงตาก็ได้ครับว่าท่านพนมตอนไหนท่านเอามือลงตอนไหนแต่จริงๆแล้วนะครับ หาก รู้สึกกังวลใจว่าไม่ได้พนมแล้วจะถูกหรือจะผิดบาปอะไรไหมนะครับผมต้องบอกว่าบาปหรือบุญเนี่ยมันอยู่ที่ใจมากนะครับดังนั้น ให้กำหนดที่ใจตัวเองทีนี้ หากจะตอบคำถามว่าแล้วถ้าไม่พนมได้ไหมตอบว่าได้เพราะครูบาอาจารย์หลายท่านก็ให้เลือกทำสมาธิโดยใช้ คำภาวนาเนี่ยเป็นบทสวดเช่น อิติปิโส ใช้คำภาวนาเป็นการสวด แบบพุทโธสัมมาอรหังหรือ ใช้คำภาวนาเป็นคาถาเงินล้านคำภาวนาเป็น คาถาพระมหาจักรพรรดิดังนั้นเวลาเราสมาธิ เราก็เพิ่ม option ในการกำพระแล้วก็เอามือไปสมาธิ ที่ ท่านั่งขัดสมาธิแล้วก็ ภาวนาไปในใจหรือภาวนาออกเป็นเสียงก็ได้ตามที่คุณรู้สึกสะดวกแล้วก็เกิดสมาธิเกิดคุณภาพในการปฏิบัติของคุณดังนั้นสรุปจบท้าย ที่ถามกันว่าข้อหนึ่งคือสวดแล้ว จะต้อง สวดเร็วหรือสวดช้าแน่นอนว่า พิจารณาดูว่าคุณเหมาะกับการสวดแบบไหนสวดแล้วแบบไหนมันเป็นคุณภาพของคุณ 2. สวดแล้วออกเสียงหรือไม่ออกเสียงแน่นอนดีทั้งคู่แต่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมตามสถานที่ตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์นะครับสุดท้ายข้อ3คือสวดแล้วพนมมือหรือไม่พนมมือก็ได้ทั้งคู่เหมือนกันแต่หากจะ ต้องการภาวนาแบบการทำสมาธิแต่ใช้บทสวดเราก็ไม่จำเป็นต้องพนมก็ได้เพราะเราพนม แสดงความเคารพด้วยการปฏิบัติบูชาอยู่แล้ว ดังนั้นสรุปจบท้ายทั้งหมดนะครับน่าจะได้คำตอบกันแล้วและก็หวังว่าจะเกิดความสบายใจแล้วก็ เกิดประโยชน์ ได้คำตอบและสามารถนำไปปฏิบัติต่อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ หากมีคำถามเกี่ยวกับการสวดจักรพรรดิหรือคำถามใดๆให้ผมได้ไปหาคำตอบมาให้คุณก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับฟังแล้วเป็นประโยชน์ฟังแล้วเข้าท่าเข้าทีฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปแล้วครับสวัสดีครับ